วันประเมิน เด็กบ้านเรียน ใครที่เรียนบ้านเรียนหรือโฮมสกูลคงจะรู้ดีว่า
เราเรียนไปประเมินไปกันตลอดทั้งปี และก็มีการประเมินร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างน้อยปีละ1ครั้ง
ซึ่งการจะประเมินผลได้เนี่ย เราจะต้อง
พี่คะพี่คะ การประเมินผลคืออะไรหรอคะ
การประเมินผลก็คือ การประเมินสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาทั้งปี เอามาทำสรุปส่งให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อที่เราจะได้เลื่อนชั้นเรียนในแต่ละปีไง แต่ถ้าใครอยากทราบแนวทางเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ alternativeeducation.or.th นะจ๊ะ และเข้าไปอ่านคู่มือ เปิดฟ้าบ้านเรียนและศูนย์การเรียนไทยหน้าที่ 27 หัวข้อ แนวทางการวัดและประเมินผลผู้เรียน
ก็ไปอ่านกันด้วยล่ะเด็กๆบอกให้อ่านก็เข้าไปอ่านกันหน่อยนะเข้าใจกันนะปะโถ
พี่คะพี่คะ แล้วเราต้องเตรียมการประเมินยังไงดี ก่อนที่จะไปประเมินผลอย่างแรกเลยเราก็ต้อง รวบรวมร่องรอยการเรียนรู้ที่ทำมาทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย วิดีโอของแต่ละกิจกรรม ชิ้นงาน เว็บไซต์ที่เอาไว้ค้นคว้าหาความรู้ Facebook ของเรา บัตรเข้าเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย ต่อมา เราบ้านเรียนก็ควรพบปะกลุ่มเพื่อนๆบ้านเรียนที่อยู่เขตเดียวกัน หรือติดต่อกลุ่มภาคีเครือข่ายบ้านเรียน เพื่อหารือแนวทางการประเมิน ข้อดีของการติดต่อกลุ่มภาคีเครือข่ายบ้านเรียนก็คือ เราจะได้รับทราบแนวทางการประเมินที่ถูกต้องมีหลักการ บนพื้นฐานสิทธิของบ้านเรียนตามที่กฎหมายกำหนด
พี่คะพี่คะ การประเมินตามสภาพจริงคืออะไรอะคะ
การประเมินตามสภาพจริงก็คือเวลาที่เราเรียนอย่างไรเราก็ประเมินไปแบบนั้นส่วนผลการเรียนก็มาจากสิ่งที่เราสนใจและสิ่งที่เราถนัดเพื่อนำไปพัฒนาความรู้ความสามารถต่อยอดไปในด้านใดด้านหนึ่งหรือเราจะปรับให้เหมาะสมกับตัวเองก็ได้
ต่อไป พวกเราเด็กบ้านเรียนก็จะตกลงนัดวันเวลากับทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อหารือถึงแนวทางการวัดและประเมินผล โดยจะตั้งคณะกรรมการร่วมกัน เมื่อได้ข้อสรุปกันทั้งสองฝ่าย ก็จะตกลงวันเวลาและสถานที่ที่สะดวก เพื่อร่วมกันประเมินผลผู้เรียน สุดท้ายนอกจากร่องรอยการเรียนรู้ที่จะต้องเตรียมไปแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ
นี่คือสิ่งสำคัญ
ก็คือ
นี่คือสิ่งำคัญ
SAR
นี่คือสิ่งสำคัญ
พอ ซึ่งย่อมาจาก
Self Assessment Report หรือแบบรายงานการประเมินคุณภาพผู้เรียน
ซึ่งบ้านเรียนเราจะต้องจัดทำรายงานนี้ขึ้นมาและส่งให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก่อนวันประเมิน แนวทางการทำ SAR สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากพี่ๆเครือข่ายได้เลยค่ะ